สวัสดีครับ ช่อง MotoGame Thai เราจะไป เที่ยวเกาะล้านครับ โดยไม่ขี่มอเตอร์ไซค์ขับรถไปนะครับ ก็ตอนนี้นั่งวินออกมาจากซอยเพื่อลงอิมพีเรียลสำโรงนะครับ ก็มาขึ้นรถตู้ รถตู้เนี่ยก็จะมีกลุ่มไปรังสิตพัทยารามอะไรแล้วแต่นะครับ จะเป็นหน้าอิมพีเรียลสำโรงนะครับ ก็เราจะเดินไปหาที่ เจ้าหน้าที่ติดต่อขายตั๋วนะครับถึงแล้ว
ไปไหนครับ
เกาะล้านนะครับ
น้องซื้อตั๋วไปกลับเลยไหม
ซื้อตั๋วไปกลับอะครับ
จะกลับวันไหนก็ได้แล้วแต่
อ๋อวันไหนก็ได้ครับ คือแล้วเราแล้วเราจะขึ้นตรงไหนอะครับ
มีเบอร์โทร
เบอร์โทรอ๋อ
ให้ให้น้องโทรไปแล้วจะมีรถเข้าไปรับ
อ๋อครับ เรารอจ่ายตังค์นะครับ
พอเห็น
ตอนนี้เขากำลัง
ร้านส้มตำหน้าวินก็จะขายส้มตำบ้างอีก
หยิบตั๋วนะครับ ครับ ครับ
เดี๋ยวนั่งรอตรงนี้แป๊บนึงเดี๋ยวหกสิบโมงครึ่งขึ้นรถ
ครับครับ อ๋อครับครับ
น้อง
ครับ
ถ่ายรูปเก็บไว้ในโทรศัพท์ก็ได้เผื่อน้องทำหาย
ได้ครับ
Later.
เตรียมตัวขึ้นรถนะครับ เดี๋ยวเตรียมตัวขอเดินทางไปพัทยาก่อนนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงนะครับ
Two hours later.
ถึงแล้วนะครับ เตรียมตัวลงหน้าท่านะครับ ก็จะสิ้นสุด สิ้นสุดทางของเขาแล้วนะครับ ค่าตั๋วก็ประมาณคนละหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ เหมาไปกลับก็สองร้อยแปดสิบบาทนะครับ ต่อคนนะครับ ก็ราคาก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็เตรียมตัวเดินไปหน้าท่าประมาณสัก น่าจะ กิโลนึงนะเออห่างจากท่าไปทำไมเขาถึงทำสะพานนะครับ ก็เนื่องจากว่ามันน้ำมันขึ้นลงนะครับ น้ำทะเลขึ้นลงเราต้องเดินไกลนะครับ อันนั้นต้องเข้าใจส่วนหนึ่งนะครับ ขอเดินก่อนนะครับ บรรยากาศนะครับร่มรื่นมากเลยนะครับ ก็ สังเกตไหมครับ ท้องฟ้าปลอดโปร่ง น้ำก็สี ออกฟ้าๆนิดนึง ฟ้าอมเขียวนะครับ ก็ตอนนี้กำลังเดินไปซื้อตั๋วข้างหน้าท่าเรือนะครับ ก็จะมีพนักงานนั่งตรงสะพานก่อนลงเรือเนาะ ก็ประมาณราคาประมาณเท่าไหร่นะ เอ่อ สามสิบ คนละสามสิบหรือหกสิบเนี่ยแหละ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ อืม ถ้าเด็กอะสามสิบนะครับ ถ้าผู้ใหญ่ก็ สามสิบเหมือนกันนะครับ เด็กน่าจะฟรีนะ เพราะว่าถ้าส่วนสูงไม่ถึงนะครับ ตอนนี้ก็ระหว่างรอเรือมานะครับ ก็หาอะไรกินก่อนนะครับ ราดนิดเดียว พอครับ ถึงเวลาขึ้นเรือแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวจะ นั่งเรือไป ข้ามฝั่งไปเกาะหนึ่งนะครับ ถึงแล้วเกาะล้าน โอ้สดชื่นจังเลย ตอนนี้กำลังจะลงเรือนะ <coughs> จะลงเรือเพิ่งขึ้นไปไปฝั่ง ขึ้นเกาะล้านนะ ก็ฝั่งตรงข้ามก็กำลังจะกลับ ฝั่งขากลับเนี่ยเรือน่าจะเลทสุดลำสุดท้ายก็จะประมาณทุ่มสองทุ่มน่าจะนะ หรือหกโมงอันนี้ก็แล้วแต่ละกัน เพราะว่าผมผมจำไม่ได้ละ ผมนานๆมาทีช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้มาเท่าไหร่นะครับก่อนตอนนี้คือผมมาเที่ยวเนี่ย เที่ยวน่าจะรอบที่ห้าแล้วมั้งนะครับ ก็ มาเที่ยวอันเนี้ยคือติดต่อไปก็คงไม่ได้เที่ยวแล้วนะครับ เนื่องจากว่า เอ่อโรคระบาดเยอะนะครับ ก็จะเป็นโควิด ช่วงนี้กำลังระบาดมาก ดังนั้น เริ่มถ้าเที่ยวแล้วผมก็เริ่มเก็บตัวแล้ว ผมก็จะไม่ค่อยออกไปไหน นอกจากว่าไปทำงานแล้วก็ซื้อของข้างนอกนิดหน่อยนะ ก็แนะนำว่าให้ ป้องกันตัวไว้ก่อนนะครับ เวลาจะไปเที่ยวหรือจะไป สถานที่อื่นต่างๆ เวลาไปเที่ยว มีกิจกรรมนะครับ พก แมสปิดปากไว้นะครับ เพื่อป้องกันตัวเอง แล้วก็ เจลล้างมือหรือแอลกอฮอล์ก็ได้นะครับ หลังทำกิจกรรมเสร็จ ควรจะใช้ พ่นแอลกอฮอล์หรือว่าเจลล้างมือนะครับพ่นใส่มือก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ จะได้ป้องกันไว้ ส่วนหนึ่ง เพื่อไม่ให้ติดโรคของตัวเองนะครับ จริงๆอ่ะโควิดมันมันน่ากลัวนะ แต่ว่าถ้าเราป้องกัน มันจะไม่เป็นเลยนะครับ อันนี้คือต้องทำต้องทำตามขั้นตอนไว้นะครับ ควรพกแมสปิดปากระดับแรก สอง เจลล้างมือควรทำความสะอาดเนื้อคือเอาง่ายๆคือเราต้องทำทำความสะอาดให้ตัวเองตลอดเวลานะครับ อย่าง ทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ อย่างทำกิจกรรมเสร็จ นั่นแหละ ควรทำความสะอาด หรือ เวลาเราทำงานกลับมาอาบน้ำเลยนะครับค่อยกินข้าวอะไรเงี้ยคือเหมือนเหมือนล้างตัวเองให้มันเชื้อโรคออกไปประมาณนี้นะครับ ต่อไปเรื่องเราไปเที่ยวเกาะล้านต่อนะ เกาะล้านเนี่ยสามวันสองคืน ราคาประมาณ สามพัน บาท อันนี้แล้วแต่คนชอบนะครับ แต่ละ ที่พักไม่เหมือนกัน บางคนชอบริมทะเล ริมริมชายหาด อันนี้แล้วแต่คนชอบผม สำหรับผมแล้วอ่ะ ผมมองเน้นวิวนะ ก็คือผมมาเที่ยวเกือบห้ารอบแล้ว อันนี้ก็น่ารอบ รอบที่ห้าแล้วมั้งประมาณนี้แหละ ก็ มาเที่ยวลิมิต นะครับ มาเที่ยวพักผ่อน ทำงานมาเหนื่อยๆแล้วก็มาเจอเศรษฐกิจแบบนี้ แล้วก็เรื่อง โรคต่างๆไหนจะฝุ่น พี เอ็ม เริ่มหายไปแล้วกลายเป็นโควิดโอ้อะไรก็เยอะแยะไปหมดคือ คือไม่มีอะไรดีเลยนะครับตอนนี้ก็ ต้องรู้จัก ระมัดระวังมากขึ้นนะครับแนะนำแนะนำให้ป้องกันไว้อ่า ตอนนี้ ชาวต่างชาติเริ่มน้อยลงสังเกตไหม เริ่มน้อยลงนะครับแต่ส่วนใหญ่จะเป็นคนไทยค่อนข้างเยอะมากนะครับ พาครอบครัวมาเที่ยวส่วนใหญ่ ตอนที่มาเกาะล้านใหม่ๆอ่ะผมมึนมากเลยคือผมไม่ได้จองที่พักไงกลัวคือคือที่ไม่ได้จองเนี่ย คือลังเลไงไม่รู้จองที่ไหนแล้วผมไปเที่ยวเกาะล้านปุ๊บ แล้ว มึนเลยอ่ะเฮ้ยจะไปยังไงดีว่าไปไม่ถูกนะ เออแล้วก็ <coughs> ไปถามป้าหน้าร้านตรงเนี้ยเนี่ยตรงไปเลยเนี่ยตรงสุดเห็นปะ หน้าร้านเนี่ยเป็นร้านขายเช่า เช่ามอเตอร์ไซค์นะครับก็เลยไปถามป้าป้ามีอะไรที่มันหอใหม่ๆที่พักดีๆไหมป้าเขาแนะนำให้เลยเออแล้วก็ได้ที่พักดีเลยแล้วก็ได้พักมาตลอดที่เดิมมานะครับ ผมก็กำลังจะไป รับเช็คอินก่อนนะครับ
ครับสองคืนครับครับ
ถึงห้องแล้วนะครับก็ไปจะเป็นโรงแรมนะครับก็จะเป็นที่พักสองชั้น จะเออมีสามชั้นดิมีชั้นข้างล่างสุดอีกนะครับ ก็จะมีหนึ่ง สอง สามผมชัก ผมพักอยู่ชั้นสามนะครับก็จะเห็นวิว อันนี้ก็จะเป็นกุญแจดอกหนึ่งกุญแจมอเตอร์ไซค์กุญแจห้องแล้วก็พร้อมคีย์การ์ด ให้ไฟติดนะครับ หอนี้ก็จะชื่อว่าชลิตานะครับจะเป็นห้องโรงแรมที่ เน้นบรรยากาศ แต่ไม่ได้ติดทะเลนะ ต่อไปก็จะมีเบอร์โทรแล้วก็มีเช็คเอาท์ก่อนเที่ยงเวลาเรือก็จะมีหกโมงครึ่งจนถึงหกโมงเย็นเป็นเวลาทุกชั่วโมงแล้วก็มีทานข้าวฟรีตอนเช้าแปดโมงครึ่งจนถึงเก้าโมงเช้านะครับเก้าโมงครึ่งประมาณนี้แหละ เบอร์โทรติดต่อเขาได้เวลามีปัญหาอะไรนะครับเดี๋ยว ดูว่าเขามีอะไรบ้างสิ่งที่ห้ามนะครับก็จะมีป้าย ห้ามอยู่เห็นไหม ก็ประมาณนี้แหละครับป้ายให้ดูว่ามีคร่าวๆประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างนอกดีกว่านะครับ มาดูบรรยากาศข้างนอกดีกว่าเปิดประตูแป๊บนี่บรรยากาศข้างนอกก็จะประมาณนี้ถ้าตอนกลางคืนนะจะสวยมากเห็นฝั่ง ฝั่งพัทยาฝั่งตรงข้ามนู้นจะสวยมากครับ มาดูบรรยากาศนอกรั้วนะครับก็จะประมาณนี้มีโต๊ะเก้าอี้นั่งให้นะครับ อ่าข้างนอกก็จะประมาณนี้นี่เดี๋ยวเราลงไปขี่มอเตอร์ไซค์ดีกว่านะครับ พร้อมสตาร์ทรถไปกันเลย คลิก เป็นคลิกหนึ่งร้อยยี่สิบห้าตัวใหม่นะครับ ก็จะเป็นตัว สองพันสิบเก้า เนาะ ก็จะเป็นสีน้ำเงิน ส่วนใหญ่อะรถน่ะ รถจะใช้หลายมือมากนะครับ ก็ ถ้าเช็คสภาพไม่ดีก็บอกเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่นะครับ ก็ตอนแรกของผมน่ะได้สกูปปี้ แล้วมันมีปัญหาที่ว่าเบรก เสียงเบรกอ่ะมันดังสีดังมาก แล้วก็เบรกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็เลยเปลี่ยนไปคลิกหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับ ก็ได้ test และ ขี่ขึ้นเขาลงเขาสบายนะครับ ตอนนี้ก็ขี่ไปเที่ยวเที่ยวชมวิวก่อนนะครับ พอพอพอตกเย็นดึกๆก็ เดี๋ยวหาอะไรกินในตลาดอีกทีนึง ตอนนี้ก็ขอเที่ยวก่อนนะครับ ชมวิวไปด้วยเนาะ ตอนนี้ผมก็ขี่ รับบรรยากาศให้ท่านผู้ชมดูด้วย เที่ยวเกาะล้านรอบเกาะยังได้เลยนะครับ ผมเที่ยวนี่ตากแดดแน่นอนแนะนำว่าให้ใส่เสื้อคลุมอีกทีนึง แล้วก็ใส่แว่นด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้แมลงเข้าตานะ ตอนนี้ก็ขี่ไปเรื่อยเปื่อยนะครับ บางทีก็ขี่ลงมั่งอะไรมั่งนะครับ มีขึ้นชัน ประมาณนี้แหละ ก็ พื้นถนนก็จะ วิ่งไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่ เนื่องจากว่า มันเป็นพื้นถนนที่แบบใส่อิฐนะครับ เพื่อให้มันทนกว่า ปูนถนนอื่นๆนะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันในความคิดผมนะ อืม ผมก็ขี่บรรยากาศไปเรื่อยๆ ให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ชมวิวไปนะ อืม ถนนจะเป็น สวนเลนนะ ก็จะ ระมัดระวังนิดนึง รถสองแถวค่อนข้างขับเร็วนิดนึงนะครับ เห็นไหม แล้วอย่างคือเราต้องระวังด้วยนะครับ รถออกจากซอย มันเป็นซอยมุมอับมาก แล้วก็อย่างคือบนท้องถนนเนี่ย เวลาฝนตกถนนลื่นมากๆเนี่ย เราก็ต้องขี่มันระมัดระวังให้ขึ้นนะครับ ระมัดระวังเนี่ย มันปลอดภัยสำหรับตัวเราด้วย แล้วก็กันมอเตอร์ไซค์ล้มด้วยนะครับ มอเตอร์ไซค์คันนี้ ที่เรา ได้ มาขี่เนี่ย ก็คือมอเตอร์ไซค์มันหลายมือมากนะครับ ที่เขาขี่มาเนี่ย เราควรเช็คสภาพก่อนว่ามอเตอร์ไซค์อ่ะแต่ละคันที่เราได้มาเนี่ย มันดีสภาพดีแค่ไหน เช็คเบรกอย่างแรกนะครับ กระจกครบไหม
ไปมา
ดูได้ไหม ประมาณนี้นะครับ ส่วน เรื่องการขี่โอเคไหมก็เช็คสภาพอีกทีหนึ่ง
เมื่อกี้เนี้ยขึ้นเขาสูงสุดอ่ะ
ถ้ามันมีปัญหาอะไรบอกติดต่อเจ้าหน้าที่ครับว่ามอเตอร์ไซค์อ่ะ อย่างเช่นเบรกไม่ดีก็เปลี่ยนเลย เปลี่ยนคันเลยนะครับ เพราะเขาบริการเปลี่ยนให้ ตอนนี้ผมก็ขี่ขึ้นเขาลงเขาอยู่ ก็เทสดูว่าเบรกดีไหม อ่า กระจกข้างมองโอเคนะครับ เนื่องจากว่า รถอีกอย่างคือมันหลายมือเราไม่ชินอยู่แล้วนะครับ เราก็เอาที่สภาพที่มันโอเคพอนะครับ เบรกได้พอ รถก็วิ่งดีโอเคจบประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมกำลังขี่เนินลงอยู่ เมื่อกี้ขี่ขึ้นเขาไปก็เลี้ยงคันเร่งเรื่อยๆนะครับ ขี่ขึ้นเขาปุ๊บ ขึ้นเขาถึง เมื่อถึงขึ้นเขาเสร็จก็เลี้ยงคันเร่งลงต่อนะครับ ประมาณนี้แหละ แล้วก็ ตอนนี้กำเบรกอยู่ ผมขี่เนินลงนะครับ และอย่างคือผมก็ไม่ได้ขี่เร็วด้วยนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่ามาเที่ยว แล้วอย่างคือ มอเตอร์ไซค์ก็ไม่ใช่ของเรานะครับ เราก็พยายามขี่ safety ของตัวเองด้วย นี่ ส่วนที่เขาขี่เร็วไปเนี่ย อาจจะเป็นคนถิ่นนี้ก็ได้นะครับ ก็ความเคยชินบนท้องถนนนะครับ เพราะว่าบนท้องถนนเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมั่นใจอยู่แล้วครับ ทางขรุขระนะครับ มันแบบไม่ใช่ทางผิวถนนเรียบ อันนี้มันเป็นทางเป็นทางอิฐบล็อกไว้อะเออ บล็อกวางไว้อะนะครับ ตอนนี้กำลังเจอโค้งหักศอกนะครับ เราก็พยายามเบรกให้ความเร็วน้อยที่สุดให้เหลือ สิบห้า นะครับ เราค่อยๆเลี้ยวนะครับ นั่นแหละครับถึงจะปลอดภัย เดี๋ยวจะถึงทะเลแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไปขอตัวจอดรถก่อนนะครับ ไปชมวิวบรรยากาศทะเลต่อเลยนะครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่มื้อเย็นแล้ว แล้วเราจะเดินตลาด หาซื้ออะไรกินก่อนนะครับ ไปชมกันเลยว่ามีอะไรกินบ้างนะครับ
มัน รวมหอยเอาโลนึงนะหอยแครง แล้วก็ใส่หอยแครงใหญ่ไปให้น้อง เป็นพันสี่ยี่สิบห้านะคะ ของพี่มีอย่างก็ ของพี่มีแมงดาตัวหนึ่งเออมีเนี่ยแมงดาก็ก็ถามมา ของพี่มีปูอย่างเดียวแม่นก็ แมงดาไปหรือยัง
ซื้อของเสร็จเรียบร้อยนะครับ เตรียมตัวกลับที่พักนะครับ แล้วก็นั่งกินรับบรรยากาศชมวิวไปด้วยเนาะ ตอนนี้ก็กำลังขี่อยู่นะครับ เตรียมตัวกลับแล้ว หลักๆแล้วอ่ะ ถ้าเราเที่ยวสามวันสองคืนอ่ะ เราจะคำนวณเงินไว้เลย ห้าพัน น่าจะพอนะครับ รวมค่าที่พัก รวมค่ากินประมาณนี้นะครับ น่าจะ ห้าพัน ประมาณนี้แหละผมว่า เดี๋ยวผมจะคำนวณอีกทีหนึ่งนะครับ ว่ามันเสียอะไรมาบ้าง ค่าใช้จ่ายเริ่มตั้งแต่เดินทาง เราแวะกินอะไรบ้าง แล้วก็ ขากลับด้วยว่าเสียค่าใช้จ่ายอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้ก็กำลังขี่ในซอย ในซอยเนี้ยมันจะเป็นมุมอับที่แบบ คือมันเป็นซอยปิดอะแบบปิดไม่ให้เราเห็นอะออกจากซอยโผล่มาจะเออะไรอย่างนี้นะครับ เราจะขี่ต้องระมัดระวังมากขึ้น และอย่างคือเป็นซอยแคบ เนี่ยเราขี่เงี้ยเจอมุมอับนี่เราจะเอชนเลยนะครับ ถ้าเราขี่เร็วนะครับ เราต้องขี่ช้าๆเรื่อยๆนะครับ ผมขี่ประมาณสิบห้า เห็นไหมจ้าเอขอเบรกก่อนเด้อ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ให้เขาไปนะครับ อย่า อย่า อย่าไปชนเขา เราต้องเบรกนะครับ อันเนี้ยที่เราขี่ช้าเนี่ยเพราะสาเหตุอย่างนี้นะครับ ตอนนี้ก็กำลังถึงที่พักแล้ว จะถึงแล้วครับ อืม ก็ถนนก็แถวนี้ไฟค่อนข้างไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่เนาะ ตอนนี้ก็เข้าร้านแล้ว ที่พักของเรานะครับ เดี๋ยวขอตัวจอดรถไปกินข้าวก่อนนะครับ ถึงเวลาเช็คเอาท์ออกแล้วนะครับ เราจะออกเวลาก่อน สิบเอ็ดโมงครึ่ง ส่วนใหญ่ก็ผมจะออกเวลาเผื่อไว้นะครับ ตอนนี้ก็กำลังขี่มอเตอร์ไซค์ไปคืนหน้าเช็คเอาท์ออกหน้าเคาน์เตอร์นะครับ ตอนนี้กำลังขี่ ไปหน้าร้านเลยนะครับ ตอนนี้ก็ เช็คเอาท์เรียบร้อยนะครับ แล้วเราขึ้นเรือเพื่อข้ามฝั่งไปพัทยานะครับ จากเกาะล้านไปพัทยา ตอนนี้เราอยู่ พัทยาแล้วเพื่อจะขึ้นฝั่งกลับบ้านนะครับ ทริปนี้นะครับ ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ แล้วก็คลิปนี้นะครับ เรามาเที่ยวเพื่อ มาแบ่งปันให้ความรู้ท่านผู้ชมดูนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ กด ซับสไครบ์ นะครับ ขอบคุณครับที่รับชมนะครับ จบทริปนี้แล้วนะครับ มาเที่ยวโดยไม่ใช้รถมอเตอร์ไซค์นะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ